และตอนนี้คนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้คนเก่งอยู่บ้านนครชัยศรีเหรอคะ ตอนนี้คนเก่งอยู่บ้านไหน
ฉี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 
นครชัยศรีอ่ะพูดตามครูหนึ่งลูก
แต่ อยู่แต่มีสองบ้าน
จ้าเอานั่งนั่งอยู่บ้านใดบ้านหนึ่งนั่งลงลูกนั่งลงไม่ไม่ไม่เดินแล้วลูกเดี๋ยวเวียนหัวนะคะอ่ะวางตั้งตั้งโทรศัพท์วางไว้เลยลูกเดี๋ยวตอนออกกำลังกายจะได้ออกได้นะคะคนเก่งเอาโทรศัพท์ตั้งไว้เลยลูกไม่เดินไปเดินมาแล้วเนาะอ่ะเอาโทรศัพท์ตั้งไว้เลยแล้วคนเก่งให้เห็นหน้าคนเก่งด้วยให้เห็นหน้าด้วยลูกไม่ให้เห็นหลังคาให้เห็นหน้าด้วยนะอ่ะให้เห็นหน้าด้วยลูกอ่ะวางได้หรือยังตอนนี้น้องอ้าวมืดตื้อๆเลยน้องไม้เอาโทรศัพท์ตั้งไว้ให้เห็นหน้าตนเองด้วยลูกไม่ต้องไม่ไม่คนเก่งวางไว้นะเดี๋ยวตอนทำกิจกรรมออกกำลังกายเคลื่อนไหวเต้นกับคุณครูหนึ่งหนูจะได้เต้นได้
ยังบอกให้ตั้งใจเรียน
วางไม่เอาลูกน้องไม้ครับอ้าวมาอ่ะตั้งโทรศัพท์หรือยังนะอ่ะ
โอ้เรียน จะมาพูด เอาเรียนก่อนเร็วๆเดี๋ยวทำซื้อของเลย
อ่ะเดี๋ยวถ้าหนูช้าแม่ฝนก็พาไปซื้อของช้านะถ้าคนเก่งไม่ตั้งใจเรียนแม่ฝนพาไปซื้อของช้าไม่รู้ด้วยนะแต่ถ้าหนูตั้งใจเรียนแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวแล้วหนูก็ได้ไปซื้อของกับแม่ฝนแล้วค่ะอ่าขนมคุณครูแฟนตี้เอาให้แล้วแต่ถ้าน้องไม้ตั้งใจเรียนเดี๋ยววันหลังนะมีรางวัลให้สำหรับเด็กตั้งใจเรียนด้วยนะลูกนะน้องไม้ทานข้าวยังยังไม่ทานอีกเหรอหูลูกเก้าโมงแล้วคนเก่งยังไม่ทานข้าวเหรอคะหิวไหมลูก
ทานแล้ว
ฮะ
ที่เขาพูดแล้วบอกให้พูด
ฮะ อะไรนะ
พูดให้ดังๆ
อ่ะลูกมานั่งลูกมา
กินข้าวต้มเหรอครับ
กินอะไรอะคะไปบ้านนู้นกินข้าวกับอะไรครับคนเก่งไปบ้านนู้นกินข้าวกับอะไรฮะ
กินข้าวต้ม
กินกับอะไรลูกเมนู
ข้าวต้ม
อะไรนะ <laughs> เอ๊สัญญาณหายอะลูกสัญญาณค้างเลยน้องไม้สัญญาณค้างอะลูกอ่ะน้องไม้น้องไม้เอาโทรศัพท์ตั้งไว้เฉยๆเพราะว่าหนูเคลื่อนไปเคลื่อนมาสัญญาณมันหลุดได้ลูกน้องไม้เอาโทรศัพท์เอาสัญญาณวางไว้เฉยๆโทรศัพท์ตั้งไว้เฉยๆนะ
ครับ
เด็กเก็บมาเด็ก
สวัสดีค่ะคุณยายคุณยายสวัสดีค่ะน้องเขตสวัสดีครับลูกสวัสดีค่ะตอนนี้น้องเขตอยู่ไหน อ่ะคนเก่งมาพร้อมออกกำลังกายกับคุณครูหนึ่งกับคุณครูตุ้มหรือยังคะพร้อมหรือยังอ้าวน้องเขตหายอ่ะคนเก่งเดินลุกน้องไม้ลุกขึ้นครับน้องเขตลุกขึ้นครับอ้าวน้องเขตเถอะไปนิดนึงนะโอเคเยี่ยมมากเตรียมตัวนะคะเราจะมาเคลื่อนไหวร่างกายยามเช้ากันก่อนอ่าพร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะอ้าวมาน้องเขตพร้อมยังน้องเขตพร้อมหรือยังมาอ้าวอ้าวมาโยกกันอ่ะ
ไม้ลุกสิลูก
น้องไม้ลุกกันลูกอ่ะวิ่งอ่ะ
เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกาย
อ้าว อ้าว
ท่าที่หนึ่งเอียงคอเราไปทางด้านซ้ายค้างไว้ก่อนสี่วินาทีแล้วสลับด้านขวาหนึ่ง
อ้าวน้ำหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สามสี
สี่
่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เตรียมตัวไปท่าที่สองกันเลย
อ้าวท่าต่อไปท่าที่สองลูก
เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกาย
อ่า
ท่าที่สองชูมือขึ้นจับมือให้ชิดกัน
อ่าชิดกัน
แล้วก็เอนตัวไปทางซ้ายสลับขวาหนึ่ง
น้องเขตครับ หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สามสี่ห้า
สี่ ห้าหก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เตรียมตัวไปท่าที่สามกันเลย
อ่ะ ท่าที่สามต่อไปนะคะ
เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สามกางแขนออกแล้วก็จงหงายมือ
อ่ะ อ้าว
หมุนไปทางซ้ายและขวาสลับกันแปดครั้ง
เกียรติจ๋ากางมือลูกหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สาม
สาม สี่
สี่ห้า
ห้า หก
ออกกำลังกาย
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปดอ้าว
เตรียมตัวไปท่าที่สี่กันเลย
ท่าที่ต่อไปแล้วนะ อ้าว
เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สี่กางขาออกเอามือจับที่เอว
อ้าว อ้าวกางขาออกลูก มือ
หมุนไปทางซ้ายและขวาฝั่งละสี่ครั้ง
ครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสาม
สาม สี่
สี่อ่ะ
ห้า
หนึ่งหก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปดอ่ะต่อไป
แปด เตรียมตัวไปท่าที่ห้ากันเลย
ท่าต่อไป
เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่ห้านำมือเราจับไปบนหัวเข่า
อ่ะ
ไม่หมุนเข่าแต่ย่อขึ้นลงทำให้ครบแปดครั้ง
อ่ะหนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม
สาม
สี่ ห้า หก เจ็ด
เจ็ด
แปด เตรียมตัวไปท่าที่หกกันเลย
อ้าว
เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่หกก้าวขาออกยกมือขึ้นสองข้างค่อยๆเอามือแตะที่พื้นแล้วนับหนึ่งถึงแปดหนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเตรียมตัวไปทำท่าที่เจ็ดกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน
อ้าว
เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่เจ็ดให้งอเข่าไปทางด้านซ้ายนับถึงแปดแล้วสลับไปทางด้านขวาหนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เก่งมาก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
อ่ะต่อไป
เตรียมตัวไปท่าที่แปดกันเลยท่าสุดท้ายแล้วนะ
ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ
เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่แปดหายใจเข้ายกมือขึ้นสองข้างหายใจออกเอามือลงทำช้าช้าสี่ครั้งหนึ่
หนึ่ง
ง สอง สาม สี่
ห้า อ่ะ
นี่คือท่าวอร์มร่างกายให้ร่างกายตื่นตัว ถ้าทำได้ทุกๆวันร่างกายเราจะพร้อมออกกำลังกาย
เย้เก่งมากค่ะ อ่า เก่งมากๆเลย เหนื่อยไหมคะ น้องเขตเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยโอโอเคคุณหนึ่งให้พักแป๊บหนึ่ง น้องไม้เหนื่อยไหมคะ น้องไม้เหนื่อยไหมคะ น้องไม้บอกน้องไม้ว้าวสวยมากเลย การ์ดสวยมากเลยลูก สอข้อสอสวยมากๆเลย ทำการ์ดนี่มีการ์ดเป็นพับด้วยคุณตุ้มมาดูเลย นี่นี่เด็กๆทำการ์ดมาเราสอน สอนทำการ์ดใช่ไหมคะลูกอ่
แจ่มมาก ใช่ค่ะใช่
ผู้เสียทำเยอะครับ
า ครับไหนคะ
แต่ทำทั้งคืนเลย
หรอหลายแผ่นเลยเหรอแล้วน้องไม้ล่ะลูก
อ๋อ
น้องไม้ทำน้องไม้ยังไม่ทำอย่างนั้นน้องไม้กลับมาน้องไม้ทำย้อนหลังนะลูกนะน้องเขต
ไม่ยังไม่ได้ทำมั้ง
หลายใบเลยอ่ะเดี๋ยวต่อไปเมื่อวานนี้คุณครูแฟนตี้กับคุณครูโต้มาเด็กๆทำการ์ดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม คราวนี้ถ้าเราจะไปหาผู้ใหญ่ไปหาเพื่อนเราจะต้องมีของขวัญใช่ไหมคะลูกไปมอบให้ผู้ใหญ่ด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
ในวันปีใหม่ด้วยหรืออย่างคุณครูหนึ่ง
ของขวัญ
อ่าไหนของขวัญไหนของขวัญไปเตรียมมาเหรอ แต่เด็กๆนะไม่ได้เตรียมแต่เด็กๆรู้ไหมว่าของขวัญมี
อะไรก็เตรียม อะไรมั่ง
มีเยอะมากมายเลยเด็กๆจะต้องเลือกของขวัญแบบไหน เออเดี๋ยวลองดูนะ
น้าของขวัญยังไม่หายเลย
อ่าน้องไม้นั่งก่อนลูกน้องไม้จะเดินไปไหน น้องไม้นั่งลงก่อนนะลูกนั่งลงก่อนนะคนเก่งนะเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันต่อนะคะ
ก็ไม่รู้เรื่องอีกแล้ว ออกไป
เอ๊ะไม่อยู่ข้างนอกก็ได้ เป็นแบบคนเป็น
อ่าเด็กๆรอสักครู่หนึ่งนะ อ่า เด็ก
อย่างนั้น
แป๊บหนึ่งอ่าเด็กๆรอดูนะ
ไม่ยกเลย
วันนี้เราจะ เราเรียนหน่วยนี้หน่วยอะไรนะคะลูกน้องเขตน้องไม้ น้องเขตน้องไม้จ๋าหน่วยนี้เราเรียนเรื่องหน่วยอะไรนะ วันอะไร
วัน ปีใหม่
อ้าววันปีวันขึ้นปีใหม่เก่งมากๆเลย
อ่าวันขึ้นปีใหม่
ปีใหม่
น่ารักมากๆเลยตอบคำถามได้ถูกต้องเลยอ่ะเดี๋ยวคุณนึงเปิดให้เด็กๆดูเลยนะคะ
กิจการปีใหม่
จะได้ดูพร้อมๆกัน อ่าเอ๊ะ คุณหนึ่งเปิดให้เด็กๆดูเด็กๆมองเห็นไหมนะ อ้าวมาแล้ว
มาแล้ว
อ่า
สองพันยี่สิบสอง
สองพันยี่สิบสองถูกต้องลูก Happy New Year สองพันยี่สิบสองหรือ
สองพันยี่สิบสอง
ใช่แล้วลูก
ต้องค่ะ
สองพันยี่สิบสอง เป็นคริสตศักราชลูกหรือเรียกว่าพศตาม
กูบอกแล้ว
ต่างประเทศหรือตะนะคะหรือสากลนะแต่ถ้าเป็นของไทยเราจะ
ไม่กินแต่เองก็เก่ง
อ้าวแล้วพศของไทยล่ะลูกปีหน้าพศอะไรคะพุทธศักราชอะไรลูก สองพัน
ข้อสอบ
สองพันห้าร้อยเท่าไหร่ ปีหน้าพศอะไรลูก พุทธศักราชสองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยสองสอง
สองอันนี้
ไม่ใช่ลูก
อันนี้คริสตศักราชลูก พุทธศักราชคือ อะไรต่อจาก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะ
พุทธศักราช
พุทธศักราชพูดตามคุณหนึ่งลูก พุทธศักราช
พุทธศักราช
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สองพันยี่สิบสอง
ไม่ใช่ฟังก่อนลูก
สองพัน
สองพัน
พันห้าร้อยยี่สิบสอง
ฟังก่อน
อืม
ไม่ถูก ไม่ถูก ฟังก่อน ฟังก่อน น้องเขตฟังก่อนนะคะ น้องไม้ เดี๋ยวพูดตามนะลูกนะ อ้าว คนเก่งฟังคุณหนึ่งก่อนค่อยพูดนะ พศ
พศ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ถูกต้องค่ะเก่งมากเลยปีหน้า
เก่งมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ๊ะ เด็กๆเห็นภาพอะไรในนี้ลูก คนเก่งเห็นอะไรบ้างในภาพนี้
เสือ
เสือ อุ้ยเสือเหรอคะ อ้าว แล้วเสือ
เสือก็ของขวัญ
แล้วของขวัญคนเก่งช่วยคุณหนึ่งนับหน่อย
ไงของขวัญ
มีของขวัญทั้งหมดกี่สี มีสีอะไรบ้างนึง
สีน้ำเงิน
แดง
สีแด
อ่ะสีแดง
งสีน้ำเงิน
สีเขียว
สีเขีย
เขียว
ว
สีม่วง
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 สีฟ้า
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 สี
สีขาว
สีขาว
สีขาวเก่งมากเลย แล้วมีทั้งหมดกี่กล่อง
สาม
นับก่อนนับก่อนลูก
ไม่ใช่ลูก ทั้งหมดลูกทั้งหมด
ทั้งหมดมีกี่กล่องคะ
หก
โอ้
เก่ง
กล่อง
เก่งมากค่ะ
มากเลย หกกล่องนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเลือกของขวัญ โอ้โห
โอ้สวยๆค่ะสวย
ของขวัญมีเยอะมากเลย คนเก่ง
ได้
ต้องเลือกว่าเอ๊ะ
หนูก็มีของขวัญแต่อันน้อยๆ
อ่า ไม่เป็นไรลูกอันเล็กก็ได้ อันใหญ่ก็ได้ แต่คนเก่งมาเรียนรู้กันว่าวันนี้เราจะเลือกของขวัญแบบไหนถึงจะเหมาะสมนะคะ ก่อนนี้จะไปเลือกของขวัญเด็กๆมาพูดตามคุณครูหนึ่งก่อนนะ อ่ะ เด็กๆ เด็กๆคะ
ครับ
อ้าว ฟังคุณครูหนึ่งนะ
ๆหุ่นของขวัญ
แล้วเด็กๆพูดตามครูหนึ่ง น้องเขตคะ น้องเขตครับ น้องไม้ครับ อ่ะ ทุกคนมือวางที่ตักจ้ะ มือวางที่ตัก น้องเขตมือวางที่ตักครับ น้องไม้มือวางที่ตักลูก น้องเขตเอามือ
นะ
อ่ะ ทุกคนเอามือยกขึ้นมา มือขนั่งขัดสมาธิ แล้วมือวางที่ตักตนเอง อ่ะ <laughs> คราวนี้คนเก่งตั้งใจฟังเสียงคุณครูหนึ่งคนเดียวนะ จะไม่มีเสียงคนอื่นแล้วนะ อ่ะ ทุกคนหลับตา หลับตาสมาธิหรือยังนะ เดี๋ยวครูหนึ่งครูหนึ่งให้เด็กๆนับ ฟังเสียงครูหนึ่งคนเดียวนะครูหนึ่งจะนับหนึ่งถึงสิบแล้วค่อยลืมตานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าคนเก่งลืมตา แล้วปิดวาจา ยังไม่ต้องพูดนะคะ คนเก่งลืมตาค่ะ อ่า
ลืมตา
คนเก่งลืมตา
ลืมตา
ไม้บอกให้ลืมตา
งั้นแสดงว่าเมื่อกี้น้องเขตไม่ได้ฟังคุณหนึ่ง คุณหนึ่งบอกว่าให้คนเก่งลืมตา ปิดวาจา แสดงว่า
ห้ามพูดลูก
ห้ามพูดนะคะ แล้วคนเก่งฟังคุณหนึ่งนะ คุณหนึ่งจะพาเด็กๆอ่านคำคล้องจองอ่ะ เด็กๆพูดตามคุณหนึ่งลูก คำคล้องจอง
คำของสอง
สุดยอด
เก่งมาก
ปีใหม่วันใหม่
ปีใหม่วันใหม่
เยี่ยมเยี่ยม
ปีใหม่วันใหม่
ปีใหม่วันใหม่
อ่า
แสงแดดสดใส
แสงแดดสดใส
จิตใจสำราญ
จิตใจสำราญ
นกน้อยร้องเพลง
นกน้อยร้องเพลง
ครื้นเพลงประสาน
นกเพลงประสาน
ดอกไม้เบิกบาน
ดอกไม้เบิกบาน
ทุกทุกคนล่าเริง
ทุกคนล่าเริง
อ้าว มาทำตามครูหนึ่งด้วยนะ อ้าว เด็กๆเตรียมพร้อมนะคะ วันใหม่ วันปีใหม่วันใหม่
ปีใหม่วันใหม่
วันปีใหม่วันใหม่
แสงแดดสดใส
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 อ้าวท่าท่าอยู่ไหนท่าอยู่ไหน
แสงแดดลูกแสงแดดแสงแดด
ท่าอยู่ไหน มือมามือมา แสงแดดสดใส
แดดสดใส
ไม้ทำลูก
แสงแดดสดใส
จิตใจสำราญ
จิต
จิตใจสำราญ
จับใจสดใส
อ่านกน้อยร้องเพลง
นกน้อยร้องเพลง
นกน้อยร้องเพล
ครื้นเพลงประสาน
ง
เพลงประสา
เพลงประสา
น
น
ดอกไม้เบิกบาน
ดอกไม้เบิกบาน
ทุกคนล่าเริง
ทุกคนล่าเริง
คนล่าเริง
โอ้โห เก่งมากๆเลย คราวนี้คนเก่งจะมาดูซิลูกว่าของขวัญอะไร แล้วให้เด็กๆคิดในใจนะ ว่าหลังจากเราเรียนกันแล้วเด็กๆชอบของขวัญชิ้นไหน อ่า ชิ้นแรกเลย อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
มาโพนี่
ม้าโพนี่ ถูกต้องลูกม้าโพนี่เป็นของกินหรือว่าของเล่นคะ
เล่น
ของเล่นถูกต้องลูกของขวัญประเภทที่หนึ่งคือของเล่นนะคะอ่านอกจากม้าโพนี่มีของเล่นอะไรอีกไหมลูกที่เป็นของขวัญได้
ถูกต้อง
ใช่คุณครูบอกว่าทำนี่แม่
น้องน้องไม้ค่ะของเล่นอะไรที่เป็นของขวัญปีใหม่ได้อีกลูกน้องเขตคะ
หมาโพนี่
ม้าโพนี่แล้วอะไรอีกลูกที่เป็นของเล่นของหนู อะไรนะเอาบอกคนละหนึ่งอย่างอ่ะน้องเขตหนึ่งอย่างน้องไม้หนึ่งอย่าง อะไรดิอะไรดิ
ตุ๊กตาครับ
อ่ะตุ๊กตาไปแล
โอ้เก่ง้มาก
วเก่งมากอ่ะน้องเขตน้องเขตมา อะไรดีนะคิดติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักของ
ปั๊บรถ
ฮะรถ
อ่าแล้วก็ได้
รถเหรอคะ
เล่น
รถของเล่นเยี่ยมมากเลยต่อไปเรามาดู
ของเล็ก
ของ ของขวัญต่อไปนะคะเอ๊ะอะไรเนี่ย อะไร
อะไรคะ
เด็กๆเห็นภาพเห็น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 ในนี้มีอะไรบ้าง
ต้นไม้
ต้นไม้เอานอกจากต้นไม้มีอะไรอีกคะนี่นี่สีเทาๆ
แก้น้ำ
แก้วน้ำอ้าวอะไรอีกคะลูก
กระจก
อิชิโก
กระจกอะไรนะ
อิชิโกก็มีอยู่ข้างหลัง
อ๋อที่ฉีดน่ะเหรอ
ค่ะ
หลอดไฟ
คะหลอดหลอดไฟไม่ใช่หลอดไฟ ครีมอาบน้ำหรือโลชั่นนะคะมันเหมือนสีขาวๆเหมือนทรงหลอดไฟเลยนะคะลูก
ว่าเป็นหลอดไฟกลมๆ
ตะกร้า อ๋อ ตะกร้านี้นะคะเป็นของเล่นหรือของกินหรือของใช้ดีนะ
ของใช้
ของใช้
โอ้
อ่าถูกต้องของใช
สุดยอดเลยของขวัญประเภทที่สองคือของใช้นะคะต่อไป
้
อะไรอีกนะ อันนี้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 
ของอะไรคะลูก
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ของ
ของกิน
โอ้เก่งมาก
ของกินเก่งมากเลยเห็นอะไรเห็นอะไรอยู่ในกล่อง
คิดแคท
แท็กซี่
อ่าน้ำอัดลมแล้วอะไรอีกคะ
โอ๊
โค้ก น้ำอัด
โอ้คิดด้วย
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เก่งมาก
เก่งมากของขวัญประเภทที่สามคือของกินนะมีของเล่นอ่ะเด็กๆพูดตามของเล่น
ของกินของเล่น
เล่น ใช้ของกิน
ของเล่นของใช้ว้าสุดยอดมากเ
โอ้เก่ง
ของกิน
ลยแล้วต่อไปลูกนี่ เห็นไหมลูกการเลือกซื้อของขวัญนะคะเราต้องคำนึงถึงประโยชน์ของด้วย นะคะราคาประหยัดและไม่แพง ถ้าซื้อของแพงมากๆแล้วไม่เกิดประโยชน์เลยเด็กๆเสียดายตังค์ไหมลูก
เสียดาย
เสียดาย
ใช่ครับลูกน่ารักมากเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกซื้อของขวัญที่
อืม
ใช้ประโยชน์ได้นะคะประหยัด
ไม่แพง
และราคาไม่แพง คราวนี้ครูหนึ่งถามคนเก่งแล้วนะ ว่าคนเก่งชอบของขวัญชิ้นไหน ถ้าน้องไม้จะซื้อของขวัญให้น้องเขต เออเลือกของขวัญให้น้องเขต น้องไม้จะเลือกอะไรให้น้องเขต แล้วน้องเขตจะเลือกอะไรให้น้องไม้
เลือกอะไร ของเล่น
โอ้โห
อ๋อเดี๋ยวก็โลกกันเย็น
เอาคิดก่อนคิดก่อนติ๊กตักติ๊กตักน้องไม้กับน้องเขตจะเลือกอะไรให้กันนะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักอ่ะ
ของเล่น
ว้า
อ่า
น้องไม้บอกว่าจะเลือกของเล่นให้น้องเขต แล้วน้องเขตจะเลือกอะไรให้น้องไม้คะ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
ตาโอ้ย
ตุ๊กตาเป็นของเล่นของใช้หรือของกินคะ
ของใช้
ไม่ใช่
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาลูก
ของเล่น
ไอของเล่นอ๋อ
เออใช่
ต่างคนต่างเลือกของเล่นให้กันใช่ไหม อ่ะ แล้วเลือกให้คุณหนึ่งกับคุณตุ้มอ่ะ ให้คุณหนึ่งกับคุณตุ้มอ่ะ เด็กๆเอาบอกว่าเอาตุ๊กตาแล้วถ้าเลือกของขวัญให้คุณหนึ่งกับคุณตุ้มเลือกอะไรดีนะ
เลือกให้
หนูจะเลือกอะไรให้คะ
อ่ะใช่ค่ะ อ่ะ
ของเล่น
ของกินน้องไม้ของกินแล้วน้องเคนละ
เละ
ตุ๊กตาหมี
ลูก น้องตาฮะนมตาหมี
ตุ๊กตา
ใช่ไหมคะ
ตาหมี
ตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมีอืม
อ๋อ น้องเกดก็จะเลือกของเล่นให้คุณครูเหมือนกัน
อืม
ส่วนน้องไม้
สี
สีของใช้ ส่วนน้องไม้บอกว่าจะเลือกของกินใช่ไหมคะ ให้คุณครูใช่ไหม น่ารักมากๆเลยอ่ะ
อืมเก่งมาก
คราวนี้คนเก่งได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเลือกซื้อของขวัญแล้ว คราวนี้เด็กๆซื้อของขวัญเป็นหรือยัง
เป็น
ซื้อเป็นแล้วของขวัญที่เด็กๆต้องไปซื้อต้องมีราคาแพงๆไหมคะ
เป็นแล้วครับ
ไม่มี
ไม่มี
อ่าไม่ต้องแพงอะค่ะ
เราต้องคำนึงถึงอะไรลูก
ของขวัญถูก
ของขวัญราคาประหย
อ่าราคาประหยัดอ่า
ัด แล้วก็คำนึงถึงประโยชน์ของของขวัญด้วย
อ่าประโยชน์ที่ใช้นะลูกนะ
ใช่ คนเก่ง คราวนี้หลังจากนั้นครูหนึ่งจะให้คนเก่งระบายสีของขวัญให้คุณครูหนึ่งกับ
แล้วแจงเงิน
เพื่อนๆนะคะ นี่เด็กๆดู
จะไปสีของขวัญไหนเหรอ
นี่ไงของขวัญนี่ลูก
อ่าดูเลยลูก
เด็กๆเห็นของขวัญไหม
โอเค
โอเคไหม
นี่นะครับ
โอเค
เอ้ยน่ารักมากๆเลย
ง่าย
เดี๋ยวคนเก่งนะคะลูก ระบายสีของขวัญกล่องของขวัญสวยๆเลยนะ เอาหลายๆสีเลย
โอเค
ให้คุณครูหนึ่ง คุณครูตุ้ม แล้วก็ให้เพื่อนๆด้วย
อืม
ทำได้ไหมคะลูก
โอเคไหมก็ทำตามนะ
เอาไหมทำตามนะ
อ๋อ ไม้ห้ามตา
น่ารักมากๆเลย คนเก่ง งั้นเดี๋ยวครูหนึ่งจะให้คนเก่งระบายสีของขวัญนะคะ
อืม
เดี๋ยวครูหนึ่งส่งเข้าไปใน ห้องเราให้ เด็กๆพร้อมหรือยังไปเตรียมสีไปเตรียมสีแล้ว
อืม
<laughs> เตรียมสีแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นกล่องของขวัญของน้องไม้อะเอ้ยของน้องน้องเขต
ไหน
คืออะไร
อ่า
เมื่อกี้เขาถือกล่องเบลเลอร์
ว้าวเยอะเลยโอ้คนเก่งจ๋าอู้อันนี้คนเก่งสามารถระบายในโทรศัพท์ได้เลยนะลูกนะ คนเก่งจ๋า
ใช่สบาย
คนเก่งครับน้องไม้น้องเขตคนเก่งสามารถระบายภาพนี้ในโทรศัพท์ได้เลยนะลูกนะ
โอเค
ค่ะ
โทรศัพท์ได้ไหมครับ
ใช่ค่ะน้องไม้สามารถระบายในโทรศัพท์ได้ลูกแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคนเก่งไม่สามารถทำได้ตอนนี้น้องไม้ต้องมาระบายย้อนหลังนะลูกนะส่งงานย้อนหลังนะ น้องเขตกับน้องไม้ทำได้ตอนนี้เลยไหมลูก
ทำได้ครับ
โอ้ สุดยอดชื่นใจคุณครูหนึ่งกับคุณครูตุ้มมากๆเลย
เก่งมากค่ะ
วันนี้คุณครูแฟนตี้ไม่อยู่แต่คุณครูแฟนตี้บอกว่าให้เด็กๆตั้งใจ นะคะทำงานให้เรียบร้อยเดี๋ยวคุณครูแฟนตี้จะรอดูตอนที่เด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ โอเค
โอเค
เก่งมากๆเลยเดี๋ยวเราเจอกันตอนไหนอีกนะ
ครับบ๊ายบาย
ค่ะบ่ายใช่ไหมลูกเดี๋ยวตอนบ่าย
สามนาฬิกาเรียนเลยได้ไหมครับ
เรามา โอเคลูกเดี๋ยวตอนบ่ายเรามาเล่นเกมกันนะ
สามนาฬิกาสิบสี่นาที
ได้จ้ะสิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นาทีใช่ไหมอ่ะ
อ่าเวลานัดหมายเรานะคะ
ถ้านั้นก่อนจากกันเรามากล่าวคำว่า
สามนาฬิกาต้ม
กับ
สวัสดีครับ
เอาใหม่ ลูกจ๋าเอาใหม่พร้อมกันหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะพร้อมกัน
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวคนเก่งทำเลยนะ
ของของขวัญของเขต
อืม
จ้าว้าวกล่องเบลเลอร์เลย
ของกล่องของขวัญ
โอ้เบลเลอร์เลยสงสัยครูหนึ่งบันหลังครูหนึ่งต้อง
อืม
ครูครับไปนะ
อะไรนะคะ
ไปนะ